มันคืออะไรนี่ นี่มันคือหาง หางอะไรล่ะ ลองเดาดูสิ เพื่อนๆลองเดาดู ว่ามันคือหางอะไร เอามาจากเศษเหล็ก เศษอะไร ท่อ ไอเสียรถจักรยานยนต์เก่าเรา <laughs> แล้วก็มาทำเป็นหาง เลื่อย ไอ้ตัวเนี้ยเป็นเหล็กกล้า เหล็ก ใบเลื่อยที่มาจากโรงเลื่อยใหญ่ ซื้อเขามาหนึ่งร้อยบาท แล้วก็มาทำใบมัน ทำเอง เสียงดี เงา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 เสียงดี ไปดูความคมของมัน ผลงานของมันนี่เกือบจะทั้งนั้นเลย ไอ้ตัวนั้นตัวนั้นตัวนั้นนี่ มันคมมาก นะ นี่นะ นี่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  นี่นี่นี่ คือเจตนาทำให้มัน เอานะ เสียงดีไหม <laughs> เนี่ยไม่ถึง สิบวินาที นั่น ตัวไหนอีกล่ะ เออ ตัวไหนกล้า โชว์หน่อยสิ <laughs> เห็นไหม เนี่ยหางของมันนี่ที่สุดยอด คือเจตนาใส่ ไอ้นี้นับเลย จาก สิบ จากเก้า เลื่อยเอง ทำเองเลื่อยเอง นี่นะ นี่ นี่คือความเท่ ก็ประมาณยี่สิบวิ ประมาณยี่สิบวิ ซื้อเขา ยอดไม้นี่ซื้อเขาทั้งนั้น ไอ้นี่ก็ซื้อเขาแล้วก็มาทำดัดแปลง เพิ่งเสร็จ อ่ะขอบคุณสำหรับเพื่อนๆนะ นี่คือ <laughs> หางมันเจตนาทำให้ แบบไม่เหมือนใครว่างั้นเถอะ นี่คือเลื่อยจาก ฝีมือของเราทำเองทั้งนั้นเลย เอาละ หางมันจ้า นี่ คมมากเพราะมันเป็นเหล็กกล้ามาจากโรงเลื่อยใหญ่นะ ฟิตเดียว ใหญ่ๆนี่ ไม่ถึงสามนาทีเท่าๆกับติ๊ก อ่ะขอบคุณมากครับ